จงฟังโดยรหัสนัยแห่งการเสียสละที่เรียกว่าการกรวดน้ำและการหยาดน้ำรังน้ำสีโนทก จิตก็คือไม่อะไรกับอะไรลูก เรียกว่าคลายตัวมันเองเป็นเนื้อหาแห่งอริยะ แล้วก็จะเป็นเนื้อหาเดียวกันกับเนื้อหาของอริยะทั้งหมดทั้งสิ้นในทุกภาคส่วน ตลอดจนถึงอรหันต์มหาอรหันต์พระปัจเจกพุทธ พุทธมหาพุทธมหาโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์ จะกลายเป็นเนื้อหาอันเดียวกันเลย โดยนิพพานอยู่แล้วลูก โดยความไม่ยึดติดอยู่แล้วเทไปแบบไม่อะไรกับอะไรไม่ต้องไปนับญาติไปนับทำไมมันทั้งหมดอยู่แล้ว ตั้งแต่เวจีมหานรกจนถึงพรหมโลกเนี่ยมันทั้งหมดอยู่แล้วไม่ต้องไปนับอีกแล้วญาติอ่ะ ไม่ต้องไปไล่เบี้ยแล้วเข้าใจใช่ไหม เทไปแบบไม่อะไรกับอะไรนี่แล้วมันจะไล่ขอบเขตไปเองเลยลูก ถ้าไปเจาะจงไปฟิกมากมันก็จะอย่างนี้นิดเดียวนิดเดียวจิตลูกก็มีหลุดด้วย อันนี้มันให้เนื้อหาของความหลุดพ้นความไม่คล้องไม่คาไปด้วยไม่ใช่ให้แค่บุญกุศล ลูกแท้ไป เจ้ากามนายเวรที่เกาะแกะในลูกมาก็จะหลุดเองหรอกคลายเองเบากายเบาจิตไปเอง คลายสิ่งนี้คลายสิ่งนั้นนะทุกอย่างมันจะคลายร่วมกันทั้งหมดมาลูกขยันทำนี่มันเป็น นิมิตหมายแห่งการให้อย่างหนึ่งนะลูกนะการกรวดน้ำเนี่ย ไม่ใช่แค่ดำริจิตให้อย่างเดียวเข้าใจใช่ไหมให้ครบทั้งภาคหยาบและภาคนามธาตุและรูปธรรมให้ครบหมดนะ เรื่อยๆกลางคืนก็หลายๆครั้งกลางวันก็หลายๆครั้ง ไม่จำกัดเวลาว่าแค่เช้าสายบ่ายค่ำเท่านั้น โดยที่เทไปแบบไม่อะไรกับอะไรเนี่ยมันเป็นเนื้อหาอริยะคือความไม่คล้องไม่คาในตัวมันเองในปัจจุบัน ประการหนึ่งลูกก็เป็นการทบทวนในเนื้อหาแห่งการคลายตัวมันเองของลูกเองณเวลานั้น เป็นการทบทวนเนื้อหาการวางตัวมันเองคลายตัวมันเองของลูกเองณเวลานั้นเป็นการทบทวนโดยเนื้อหาที่ไม่ใช่การนึกการคิด แต่โดยไม่นะ เทไปเทไปเทไป อนุภาพแห่งบารมีแห่งองค์พุทธมหาพุทธมหาโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์อรหันต์มหาอรหันต์ทั้งหมดทั้งสิ้น องค์ปัจเจกพุทธะ จะเป็นเนื้อเดียวกันไปเอง เนื้อเดียวกันไปเอง จูนเป็นเนื้อหาอันเดียวกันไปเอง โดยเนื้อหาแห่งพระนิพพานอยู่แล้วอันเป็นแหล่งรวมแห่งบารมีทั้งหลายทั้งปวง ดังนั้น ทุกรูปทุกนามทุกดวงจิตจะกลายเป็นโรงทานทันที จะกลายเป็นโรงทานทันที จะกลายเป็นสถานที่แจกทานเคลื่อนที่ทันที เป็นเนื้อหาแห่งการโปรดสรรพสัตว์นะลูกนะ ไม่ใช่เพื่อเอาตัวเองรอด ไม่ใช่อะไรรอดจากอะไรไม่อยู่แล้วลูก โสโส